วันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะครับผมการใช้ volifil Filler นะครับผม up size น้องชายนะครับเล่าก่อนว่าเคสนี้เป็นผู้ป่วยชายนะครับผมอายุประมาณ 20 กว่าๆยังไม่ถึง 30 นะครับไม่มีโรคประจำตัวอะไร คนไข้เนี่ยเดิมใส่ไซส์ถุงยาง 54 นะครับผมต้องการ up size เนาะแล้วก็มีความยาวของน้องชายระดับหนึ่งเลยนะ ปกติเนี่ยเราใช้นะครับผมที่ประเมินจากสายตาและประสบการณ์ที่เราเคยทำมาเลยอะประมาณเคสประมาณนี้ที่มีความยาวด้วยแล้วเดิมก็ใหญ่อยู่เนี่ยจะใช้ประมาณ 15-20 ซีซีปรากฏว่าตัวนี้มันเป็นตัวฟิลเลอร์นะครับผมเป็นแบบ cross-link นะครับซึ่งมันจะขึ้นทรงได้ดีเนาะพอมันขึ้นทรงได้ดีก็จะเหมาะกับการมาทำน้องชายที่อยากให้ได้รูปที่สวยงามนะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันมีความแข็งฟูหน่อยนะครับเหมาะกับการใช้งานบริเวณน้องชายมากๆนะครับหรือว่าการฉีดหน้าบริเวณชั้นลึกนะซึ่งการขึ้นฟูของมันอีกอย่างหนึ่งคือทำให้ปริมาณการใช้มันน้อยลงจากปกติที่เราคิดว่าอุ้ยเคสนี้นะต้อง 15-20 ซีซีแน่ๆเลยปรากฏว่าทำออกมาใช้แค่ 10 ซีซีนะครับผมซึ่งคนไข้ประหยัดค่าใช้จ่าย